ค่ะตาเลี้ยงวัว
บ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับมาติดตามคือเก่าครับ
ับ
เอฟ ซี หายหน้าหายตาไปนานเนาะครับเนาะ
หายไปโดน
งวดนี้ ครับผม
มันบ่ฝัน
บ่ฝันบ่ครับ
บ่ฝันก็เรียกว่าเออฝันอยู่วานนี่มาลองเบิ่งแล้วมันซื้อมันก็ถือตัวเดียว
ครับ
มันบ่ถือทั้งสองตัวสามตัวนะถือเด็กตัวเดียว
ครับ
บัดเทื่อนี่ <coughs> มื้อคืนวานนี่เนาะฝันเว้ย
ครับ
ฝันว่าไปเอาเด็กอยู่กองสลากกินแบ่ง
ครับผม
หมู่ก็ไปนำกันได้หมู่สามสี่คนไปนำกันเนาะ
ครับ
ว่าเทื่อนี่เพิ่นว่าไปไปซื้อเอาได้สลากกินแบ่งห้าใบทั้งตานี่นะหมู่
ไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่อยู่กองสลาก
แม่น
โอ้ครับผม
ไปสามสี่คน
ครับ
ว่าเทื่อนี่ตากะไรคือกันได้ห้าใบคนว่า
ครับ
หมู่นั่นก็ได้คือว่ากูได้สิบเพิ่นว่าซั่น
สิบใบ
คน เออผู้หนึงนั่นได้สิบ
โอ้ ครับ
ว่าเทื่อนี่ก็มานั่งคุยกันเนาะ
ครับ
ใช้เบิ่งเลขโตว่าซั่น
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยค่ะค่ะ เอฟ ซี นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เจ๊ตังก็ได้ขอแนวทางดีๆนะคะ จากบ่าวแอมเลาะทงนะคะ ขอแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ซึ่งเจ๊ตังเคยไปทายคุณตาเลี้ยงวัวอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเดินทางกะบ่ค่อยสะดวกนะคะ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะเมื่อนี้นะคะได้ยินข่าวว่าตาเลี้ยงวัวน่ะเพิ่นกับฝันดีพี่น้องก็เลยอยากเอามาแบ่งปันแนวทาง เอฟ ซี นะคะจะได้ก็ขอขอบคุณนะคะบ่าวแอมเลาะทงนะคะ พี่น้องที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาฝากทางเฮานะคะ พี่น้องเดี๋ยวไปตามเบิ่งนะคะได้ยินข่าวว่าตาเลี้ยงวัวนะคะ เพิ่นไปได้ตัวเลขมาสามตัวนะคะ ไปเฝ้าอยู่กองสลากพี่น้องเพิ่นสิได้ตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ก่อนอื่นอย่าลืมเด้อพี่น้องซอยไปกระล่างแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานนะคะบ่าวแอมลอทงแล้วก็เจตังคนผู้ไทยนำนะคะ ไปค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ
ทั้งตานี่ก็จกออกมาปรับหล่นเด้ๆกูนี่อ่าสามเก้าแปดนี่ว่าถ่ายมันตัว
ครับ
เออโอ้ตัวคือได้เด็กงามแท้ว่าซั่น
ครับ
เด็กโตเด้ว่าซั่นเด็กเฮานี่เก้าหนึ่งเพิ่นว่า
อืมครับ
เออเก้าหนึ่งว่าซั่นเลยคุยกันอ่ะคันเฮาถือเด็กลอตเตอรี่นี่สิเฮ็ดจังได๋น้อทางหมู่นั่นว่า
ครับผม
เออทางตานี่เด้อกูนี่สิไปซื้อแม่มรถแล้วทางพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
กูกูอยากได้รถเว้ยตัว
ซื้อรถมาขับโกโก้เลยเนาะครับเนาะ
เออความฝันนอนฝันไปอย่างนั้นเนาะ
ครับออกป้ายแดงเลย
เออกูสิไปซื้อแม่มรถแล้วคันงามๆมาขี่
ครับ
ทั้งตัวเลยว่าทั้งหมอนั่นว่าเฮาก็คือกันเว้ยเฮาอยากได้อยู่แต่เฮาขับบ่เป็นว่าซั่น
อืมครับ
บ่เป็นมันบ่ยากจ้างเขาขับให้ตัวเลยว่าซั่น
ครับผม
หมอนั่นก็ได้ขลาดมาอีกโอ้ กูก็ได้เลขคือกันเว้ยว่าซั่น
ครับผม
ห่วยเลขมึงตัวไรเลขกูนี่สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดมันว่า
อืม สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดอีก
มันมันว่าจังซี่ได้
อืม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า กลับกันนำเนาะครับ
เออสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดมันว่า
ครับ
คือคือกันกับเลขหมอนั่นหมอนี่บอกออก
อื ม ครับ
หมอนั่นเก้าหนึ่งเด้เธอมี
ครับ
เลขของพ่อใหญ่นี่เป็นสามเก้าแปด
ครับ
คุยกันไปว่านี่เลยหูเมื่อขึ้นเว้ยโอ้ยฝันว่าเลยไปเอาเด็กสลากกินแบ่งตัวนี่ไปซื้อรางวัลที่หนึ่งตัวนี่ว่ะ
ครับ
สามเก้าแปดจื่ออะไร
สามเก้าแปด
เออเลยมาเว้าให้ยายฟังว่ามันสิถือเด็กลอตเตอรี่โง่คนสิซื้ออยู่แล้วว่ะ
ครับ
ว่าจังซี่
ตาเลี้ยงวัวได้ห้าใบเนาะครับเนาะ
ได้ห้าใบ
หกห้าสามสิบ แต่บ่ต้องเอาครับ
หมู่เขานั่นเขาว่าเขาได้สิบใบได้ผู้หนึ่งน่ะ
อืม
นี่สิออกศูนย์หนึ่งก็บอก
รวมกับคุณตาห้าใบเป็น หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ก็ได้
เนาะ
เนาะครับ <chuckles>
มันบ่แน่เด้เนาะ
เอาบ่
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
เอาเขียน หนึ่งศูนย์ห้า ลงไปให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปไว้นำ
เออ
เอฟ ซี บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะครับ
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังแต่ว่าตานี่สิสิลองเบิ่งอยู่ดอก
ขึ้นขึ้นขึ้นตัวเลขไว้ให้ซื่อๆครับ ครับ คุณตาห้าแผ่น หมู่นี่สิบแผ่น
หมู่สิบแผ่นผู้หนึ่งนั่นบ่ได้ว่าไล่จักแผ่นบ่ได้ว่า
อืม ครับ อีกผู้หนึ่งอัน หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืมผู้หนึ่งน่ะว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกลับหน้ากลับหลังบักบักหนึ่งนั่นนะ
ครับอืม กลับกันเอา
กลับกันหมอนี่เพิ่นเว้าแนวนี้
ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่
ไปไปเอาลัด
ไปเอาลอต ไป ไปเอาเลขอยู่กองสลาก
ไปเอาเรียกอยู่กองสลากเลยแล้ว
อืมโอ้ ไปจับเอาเลย
ไปจับเอาเลยแล้ว
อืมอ้าวสุดยอด
เอารางวัลที่หนึ่งเลยได้นี่
ครับผม
พ่อใหญ่ก็เดือกเอาเลยหาใบ
เลือกแผ่นเอาเลย
เออ
ครับ
มาบานมาคุยกันมึงสิไปซื้อหยังกันซื้อเถิกเถิกลอตเตอรี่ว่าซั่นหมู่ว่า
อืม ครับผม
ทั้งตานี่ว่าโอ้ยกูสิไปซื้อรถงามๆเด้อเมื่อกี้
ครับ
ทั้งพ่อใหญ่ว่าจังซี่นะ
ครับผม
เออทั้งหมู่นั่นว่ากูก็คิดอย่างไรอยู่แต่ว่ากูหันขับบ่เป็นว่าซั่น
ครับ
หมอนั่นว่า
อ้าว ครับ
นี่ล่ะในในความฝันพ่อใหญ่ก็เป็นจังซี่นะ
อืม แต่บ่มีผีบ่มีหยังมาบอกเนาะครับเนาะ งวดนี้
บ่มีผี
ครับ
พ่อใหญ่นี่ล่ะไปเอาเอง
ครับผม แต่หมู่น่ะก็ยังมีชีวิตอยู่ หรือ หรือเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เสียชีวิตแล้วหมวดนั้น
โอ้ เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
ฮ้วย โอ้ ครับ
เออแต่ว่าได้ไปนำกันนะแต่ได้ไปนำกัน
แต่ได้ไปนำกัน ครับ
เออจังซี่ล่ะในความฝันก็ได้
อืม ครับ ก็เอาตามนี้เนาะครับ เอฟ ซี บ่ต้องแปลยากครับ ห้าใบ หกห้าก็สามสิบ สามสิบล้านนะครับ
สามสิบล้าน
<chuckles> ตัวนั้นก็ อัน สิบ แผ่นก็หกสิบล้าน
ค่ะ
โอ้คือสิคักแท้ล่ะ
ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง เอาตามที่ลอตเตอรี่ปรากฏขึ้นในตัวเลขนี่เนาะครับ เดี๋ยวสิให้ขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ ของตาเลี้ยงงัวงวดวันที่ สิบหก นี่ครับ เอาทองมีสามดาวครับ ถามหยังอีกครับ
ยังมาโสกันอยู่ละเอียด
โสอีกบ่ครับนี่
บ่มีหยังค่ะ
โสโสก็โสเรื่องเก่านี่ล่ะว่า
อืม โสเรื่องลอตเตอรี่นี่
เรื่องไปเอาสลากนี่ล่ะ
ครับ
เออเอามาเอามาอวดกันที่ละว่าเรื่องของโตเพราะว่า
ครับ
นั่นนี่ของเฮานี่ทางพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
เออเก้าแปดสามสามเก้าแปด
อะ ถือหน่อยครับตา โสกันว่านี่ล่ะครับสามเก้าแปดนี่
ของตานี่สามเก้าแปดไปไล่มาแต่ส่องกองสลากคนใด
ครับผม ครับ
หมู่นั่นไปคือกันไล่สิบใบหมู่นั่น
ครับ
เออ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ใช่เบิ่งเลขเลขเลขมึงทั้งตัวเลยว่า
ครับ
เออมันมันไล่เก้าหนึ่ง
ครับ คันถ้าแม่นแปลก็หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ ครับผม
บ่จักแต่แปลบางทีพ่อใหญ่ก็บ่คือกัน
ครับเอาจั่งซี้ล่ะครับ เอาตามนี้ล่ะครับ เอฟ ซี ครับ ของตาเลี้ยงงัวของเราครับ
มันจั่งใดก็บ่พันว่ากันนะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับผม ครับ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวเสี่ยงดวงครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ ตาเลี้ยงวัวครับ
ครับ
นี่ครับตัวเลขครับผม แม่นก็บ่มีไผสิฮู้ว่ามันออกตัวใดล่ะครับ ลอตเตอรี่ผู้หมุนก็อยู่กรุงเทพพู้นเนาะครับ เอฟ ซี หามาให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กับตาเลี้ยงงัวของเฮาครับ ตัดเลนเนาะครับ สามเก้าแปด สามเก้าแปด ครับ แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากลับกันนำจักหน่อยครับ หรือว่า หนึ่งศูนย์ห้า อันนี้บ่าวแอมเราทงแปลให้เนาะครับ เอฟ ซี ตัวเลขของตาเลี้ยงงัวก็เป็นตัวเลขที่สวยงามครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ
ค่ะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะ จะได้ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบก็จัดขัดกระพานเด้อ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี นะคะ ตัวเลขที่แอดหามาให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ผู้ใดบ่ชอบก็บ่ต้องติดตามนะคะสำหรับผู้ใดที่ชอบก็เขามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เอฟ ซี เฮาบ่ฮู้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวใดนะคะ แต่ว่าเฮาก็ติดตามจากหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะคะ มาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะฝาก เอฟ ซี นะคะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ